น้ำ เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต และเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ทั้งยังเป็นแหล่งกำเนิดของพืชและสัตว์ ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แก่สิ่งมีชีวิตทั้งมวล นอกจากนี้ยังเป็นประโยชน์ในกิจกรรมด้านต่างๆ ทั้งในด้านการอุปโภค บริโภค ในด้านการเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเห็นความสำคัญของน้ำ ด้วยพระปรีชาสามารถ จึงทรงตั้งพระราชหฤทัย เกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำ เป็นลำดับแรก พร้อมทั้งพระราชทานพระราชดำรัส เกี่ยวกับความสำคัญของน้ำ ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ความว่า หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำ คนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้า คนอยู่ได้ แต่ถ้าไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้ ด้วยพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยราษฎร ทรงศึกษาค้นคว้าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและจัดการทรัพยากรน้ำ จนเกิดเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ซึ่งเฉพาะในเขตพื้นที่ภาคกลางนั้น ได้มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มากถึง แปดร้อยแปด โครงการ เพื่อยังประโยชน์สุขแก่ประชาชน โดยจะยกตัวอย่างให้ได้ทราบถึงความสำเร็จ แห่งโครงการพระราชดำริ ที่เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ ที่ประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงทางด้านการเกษตร ระบบนิเวศและอุตสาหกรรมในเขตพื้นที่ภาคกลาง นั่นคือ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองเขาล้าน และโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านคลองมะนาว อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ที่ในปัจจุบันได้บริหารจัดการน้ำในโครงการ ด้วยการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างทั่วถึงกัน ในการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ ทั้งยังเป็นแหล่งน้ำต้นทุน การอุปโภคบริโภค แก่ประชาชนตำบลไม้รูด กว่า สองร้อย ครัวเรือน
จังหวัดตราดนี่มีโครงการพระราชดำริที่ดำเนินการอยู่ประมาณสิบกว่า แต่ละโครงการให้ประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่แน่นอนนะครับ โครงการพระราชดำริส่วนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดตราดคือโครงการพระราชดำริที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาแหล่งน้ำเป็นหลักนะครับ แหล่งน้ำในจังหวัดตราดนั้นจริงๆก็เหมือนกันไม่ได้มีมากนะครับแต่ว่าที่นี่มี พืชเกษตร เศรษฐกิจอยู่หลายตัวที่เป็นผลไม้นะครับแล้วก็ฝนตกชุก แต่แหล่งเก็บน้ำไม่มากจึงต้องการแหล่งเก็บน้ำคุณภาพสองที่หลักก็คืออ่างเก็บน้ำทองเขาล้านนะครับกับอ่างเก็บน้ำคลองมะนาว ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับซึ่งทั้งสองพื้นที่ถือว่าเป็นโครงการพระราชดำริมาตั้งแต่ปี สองสองสองสาม ปัจจุบันเกษตรกรได้ประโยชน์มากจากการที่เอาไปใช้ปลูกพืชเศรษฐกิจมีผลแบบนี้เช่นทุเรียนข้างหลังผมนี้นะครับเป็นต้นนะครับ ซึ่ง มีกลุ่มผู้ใช้น้ำ ผนึกกำลังกันอย่างอย่างอย่างเข้มแข็ง ในพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นคือการสืบสานรักษาและต่อยอดนะครับโครงการพระราชดำริเดิมของในหลวงรัชกาลที่เก้า โครงการพระราชดำริที่ในหลวงรัชกาลที่สิบปัจจุบันรับเป็นโครงการพระราชดำริและขอให้ดำเนินการนั้นก็จะมีอยู่เกือบแปดสิบโครงการนะครับและเดือนหน้าจะเข้าอีกสิบนะครับส่วนใหญ่จะเป็นของราษฎรและส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากกปรด้วยเพราะกปรคือหน่วยงานที่จะสามารถบูรณาการหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเพื่อให้มาคุยและเป็นตัวกลางในการคุยกับราษฎรได้เป็นอย่างดี
จนถึงวันนี้ ผลแห่งความสำเร็จแห่งโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้รับการสืบสานรักษาต่อยอด ตามพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมุ่งมั่น ขยายความสำเร็จแห่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของสมเด็จพระบรมชนกนาถ เพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชนสืบไป สราวุธจอกลม ทีมข่าวในพระราชสำนัก เรียบเรียง